สวัสดีครับ มาพี่น้อง พามายามด่าง ยามด่างยามมองเหมือนกันนะ บ่หมานติมื้อนี้ มาสร้างว่าแท้ อากาศคือเย็นแล้ว ปลาบ่แล่นติ
ปลาดิ
ใส่เบิ่งถุงปลากันนะ
เอาละ มาดู บอกคนว่าไปเก็บไปแบบนี้
ได้ปลาโด ตายไป
ตายแล้ว
โอ้ อยู่ในถุงเนี่ย โอ้ ลูกมันเนี่ย
ลูกมัน
นี่พี่น้อง ลูกปลาโด
นี่พ่อแม่มันเถอะ ย่าน
โอ้ย ก่อนแม่มันตัวใหญ่มันนี่คาบอันนั้นเจ้าแล้ว <laughs> พาพี่น้องมายามด่าง ด่างจักเส้นนี่ เส้นนี่
25
25 บ่หมานปานใด
บ่หมาน แล้ว
แล้วละเดียวเส้นนั้นของผู้ใดสันด่าง
ปลดกู้ขึ้นแล้ว
อันปอมลอยลงๆ กันสิกู้ขึ้นแม่นบ่นี่
กู้ขึ้นไป
เจ้ายามมาแล้ววันเถาะ
ยามมาแล้ว
แล้วสิกู้ขึ้นเมื่อ
เนี่ยบ่ได้คือกันเลย บ่ได้ก้อยหรอก ปลาขาวก็ได้หน่อยนึง
ปลาขาวก็ได้บ่หลายบัดเดียว อ่ะ ยกถุงปลาขึ้นเบิ่งกันนะ จืด เห็นบ่เนาะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ บ่หมานปานใดมื้อนี้ว่า
มันบ่หมาน ครับ ไม่หมาน
ละหาอยู่หากินแบบบ้านๆ ทางห้วยเม็กกาฬสินธุ์ครับผม ยามน้ำมาก็ใส่ด่างหาปลา มื้อนี้ข่อยลงทุนคักคือหยังนี่ ข่อยลงมาในน้ำมาถ่ายคลิปจบเจียเบิ่งให้ข่อยหลายๆ เด้อพี่น้อง
ไลค์กดแชร์ติ
ซอยกันเข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำแน่ พาเบิ่งวิถีชีวิต วิถีชีวิตของคนอีสาน นี่ล่ะว่ามันเป็นจังไดมาเด้อ ผู้ใดคิดฮอดบ้าน ผู้ใดมาเห็นคลิปแล้วคิดฮอดบ้านก็มาเด้อ ซ้ำน้ำยังหลายอยู่นี่ จักหน่อยเดือน 4 เดือน 5 น้ำบกลงไปนี่บ่มีน้ำให้เห็นเด้อบาดนี่ ทำการล้างด่าง เก็บเมี้ยน มื้อแลงจะออกมาใส่ใหม่ มื้อแลงคันว่างสิออกมาถ่ายนำเจ้าอยู่ เจไปห้อมใดมื้อแลง
นี่ละ อันนี้ละ
อยู่รอนี่ละบัดนี้ นำหาเอาเลยดิ <laughs> เห็นกันคือเก่า
คือเก่า
ส่วนตัวข่อยเอง ค้าน <laughs> เรื่องใส่ด่างนี่ค้านหลาย แต่ใส่เบ็ดก็เซาใส่เลยเด้ซุมื้อนี่
ใช่ดิ
เออ ใส่อัน ตั้งแต่มีลอบนี่แหม เอาลอบไปวางไว้แล้วก็แล้ว
งานอยู่ เออ ลอบกินดีหมด
มันยามลอบแล้วก็แล้ว ลอบก็บ่ได้ดามซุมื้อเนาะ 4-5 มื้อจังยามเทื่อนึง ปลาก็บ่ตายอันนี้แหม
ตายแล้วมันหันใจเลยเนาะ
แม่น มันมีหม่องหันใจอยู่ ว่าแต่น้ำบ่ท่วมลอบมันก็โอเคแล้ว
นี่แล้ว กูแล้ว ขึ้นได้ก็ซัก ขึ้นนั่นแหละ
เออ ซักตัวบ่ซักบ่ได้ดิ ยามเอาไปใส่อีกก็ ปลามันก็บ่ต่ำแล้วเนาะ
มันอยู่บ้านบ่ได้มาสั่น มันใส่คาไว้ สาเหตุมันบ่ถืก
โอ้ เจ้าใส่คาไว้แต่มื้อคืน
ใส่คาไว้แต่ว่าบ้าน บ้านยามมื้อเช้าบ่ได้กู้
ก็เห็นหมาแล่นอยู่นะพุ่น บ่แล่นของด่างเจ้าละบ่ แล่นลงน้ำทวนๆ ตามๆ อยู่
โอ้ พี่ ลาไปอยู่
โอ้ ด่างอยู่ต่ำอยู่เนาะ
เออ ลงมามันก็ตายน้ำหมดเลย
<laughs>
ว่านถืกอยู่ว่าน
เตี้ย มื้อวานหมานอยู่บ่
ว่านถืกเครื่องเขียวพุ่นแล้วว่าน
มื้อวานข่อยบ่ได้ลงมาทางพี้ มื้อวานข่อยไล่อยู่นาข่อย พาเขาเจ้าเบิ่งปลาเขา บรรยากาศยามมื้อเช้า ทางฝั่งน้ำปาวเด้อครับเด้อพี่น้อง
มาเล่นน้ำปาวกันติ
เออ มาเล่นน้ำลำปาว มาเบิ่งพระเอกมิวสิกใส่ด่างพี่น้อง แต่ลาวเป็นบ่าวนี่หล่อๆ เด้ บ่ธรรมดาเด้ พระเอกมิวสิกพุ้นเด้อ
สมัยก่อนเนาะ
เออ นั่นมันสมัยอดีต <laughs> อดีตคือขาตั๊กแตน <laughs> ซุมื้อนี้มันบ่อดีตแล้วเนี่ย
มันสิเข้าโลงแล้ว
<laughs> ธรรมดาละคนเฮา
บ่ได้เด้
โอ้ เนี่ย ปลาที่ได้ก็ถือว่าโอเคอยู่ ส่ำนี้พอได้อยากได้กินแต่ละมื้อ มันหันบ่พอสิได้ขาย
เออ
ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบายครับผม